สวัสดีครับผมนาย Natthawut Nampha นะครับ อี ซี อี ซี อาร์ สองนะครับ วันนี้ผมได้แก้โจทย์หัวข้อที่สามนะครับสายลากจูงออกแรง P สี่ กิโลนิวตันนะครับที่ปลายบูมเครนยาว ยี่สิบ เมตร องศาให้มาที่ สามสิบ องศานะครับตำแหน่ง X ของตะขอที่จุด A เพื่อให้แรงนี้สร้างโมเมนต์สูงสุดในรอบ จุด O หรือศูนย์นะครับโมเมนต์นี้คือเท่าใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียน free body นะครับผม ก็เริ่ม เอฟ บี ดี โจทย์นะครับให้มาที่ สามสิบ องศานะครับ แล้วก็ความยาว เครนอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ ให้มาที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อมาให้ x x นี่เราไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่เราก็จะมาหา x นะครับ ก่อนอื่นเราก็ มาแตกแรงก่อนนะครับ P P ให้มาที่ สี่ นิวตัน P ให้มาที่ สี่ เค เอ็น นิวตันนะครับ แล้วก็เราจะมาหามุมภายในนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ เก้าสิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ หกสิบ องศานะครับ หกสิบ องศา แล้วก็จะมาใช้มุมเยื้องนะครับ หกสิบ องศาแล้วก็แตกแรงนะครับเราใช้กฎมือขวานะครับผม ก็ สี่ กิโลนิวตัน คอสนะครับ คอส หกสิบ องศาแล้วก็ สี่ กิโลนิวตันไซน์ หกสิบ องศานะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาหา โมเมนต์ max นะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรวิทย์ ทาทิพย์นะครับ วันนี้จะมาทำข้อที่สามนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หา M max ที่จุด O นะครับ ทวนเข็มเป็นบวกนะครับ จะได้ ลบสี่กิโลนิวตันนะครับ คูณยี่สิบเมตรนะครับ เท่ากับ ลบแปดสิบ กิโล นิวตันเมตรนะครับ จะเราจะให้เขียนไม่ให้มีเครื่องหมายลบนะครับ เป็น แปดสิบกิโลนิวตันเมตรตามเข็มนะครับ ต่อมานะครับ หาค่าเองนะครับ จากสูตรนะครับ จากสูตร F คูณ D นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น M max ที่จุด O นะครับ ทวนเข็มเป็นบวกนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น F คูณ D นะครับ M max ที่จุด O นะครับ จะได้ลบแปดสิบนะครับ เท่ากับ ดูแรงในแกนนะครับ ก็จะมี สี่ คอส หกสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ สี่ คอส หกสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ บวกด้วย บวกด้วย ลบ ลบสี่ไซน์หกสิบ คูณ x นะครับ ลบสี่ไซน์ หกสิบ คูณ x นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบแปดสิบก่อนนะครับ สี่คอสหกสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรได้ ได้สามนะครับ สามบวก ในวงเล็บลบสี่ไซน์หกสิบได้ สามจุด เอ้ย ลบสามจุดสี่หกนะครับ คูณ x นะครับ ย้ายซ้าย เอ้ย ย้าย ย้าย x ไปด้านซ้ายนะครับ แล้วย้ายลบแปดสิบมาด้านขวานะครับ ก็จะได้ ลบแปดสิบ ลบสามส่วนด้วยลบสามจุดสี่หกนะครับ x ก็จะได้ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ขอบคุณครับ